โอเคครับวันนี้ก็อยู่ร้าน skin น SPOOFER the Fivem the fucking VALORANT นะครับวันนี้เราก็จะมาแบบเงียบๆนะครับ คือจะมาอัดคลิปแจกโปร VALORANT นะครับก็คือแจกแบบชิวๆนะครับอันนี้ก็คือโปรแกรมนะครับคือ run ง่ายๆนะครับแค่กด run loader นะครับคือ run ง่าย อันนี้ก็คือตัวปิดนะครับเอาไว้แก้เผื่อใคร run ไม่ได้นะครับคือโปรแกรมนี้ run ง่ายมากนะครับคือใคร run ไม่ได้ก็คือแบบผมไม่รู้จะพูดไงแล้วนะครับก็คือใช้โคตรง่ายโคตรชิลโคตรอันตรายนะครับ โอเคครับแล้วแถมไม่โดนแบนนะครับก็คือใช้เนียนๆคือไม่โดนแน่นอน 100%นะครับถ้าไม่โดนรายงานก็คือไม่โดนแน่นอนนะครับผม โอเคแล้วก็อันนี้นะครับคือ run loader นะครับ อ่ะเราก็ run นะครับ run แล้วก็รอนะครับโอเคอันนี้ก็คือหน้าเว็บนะครับเว็บไซต์แบบใช้ง่ายๆนะครับอันนี้ก็คือการปรับสีนะครับผมจะเลือกเป็นสีม่วงนะครับคือมันจะปรับง่ายๆปรับแบบสบายๆนะครับอันนี้ก็คือฟังก์ชัน aim lock นะครับก็คือ aim color นะครับเอาไว้ปรับแบบเอาไว้ล็อกสีอะไรนะอันนี้ก็ผมสีเหลืองนะครับ ก็คือมันนี่นะครับมันจะมีแบบเนี่ยโหมดอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถปรับเองได้ตามใจชอบนะแบบชิลๆสบายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับแล้วก็มีพวก recoil อะไรพวกนี้ด้วยนะครับโอเคนะครับโอเคก็ง่ายๆนะครับคือเนี่ยผมจะปรับ FOV นะคือความกว้างของการล็อกนะครับก็คือแจกฟรีนะครับมาเอาเลยนะครับในดิสนะครับแจก1ชั่วโมงนะครับมาใช้ได้นะครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับผม ชิวๆอ่ะนะครับผมแล้วก็โอเค โอเคครับก็คือนี่นะครับคือนี่ครับคือเรากด control ปุ๊บนี่ครับมันดูดแบบดูดเหมือนดูดยังจวบนะครับ ดูดแบบดูดแน่นมากนะครับ โอเค เราก็ปรับ FOV นะครับอันนี้ก็คือแบบความกว้างนะครับคือความโหดร้ายนะครับนี่นะครับปึ๊กปึ๊กปักปุ๊กนะครับปึ๊กปุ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 ๊กนะครับอันนี้คือโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันนะครับมาเอาได้นะครับในดีนะครับ1ชั่วโมงนะครับแจกฟรี
Just you and me มีเพียงแค่เราและเสียงดนตรีคืนนี้เธอเป็น flower I'm a butterfly.